สะพานคาชิโดกิครับ คาชิโดกิ ยาวนะครับ 247 เมตร อายุ 85 ปีมาแล้วครับ โอ้แม่เจ้านานแล้ว จากสะพานคาจิโดกินะครับ ไปย่านจินซะข้างหน้าครับ หน้าหนาวครับไม่มีใบ ที่นี่อากาศหนาวครับ ห้องน้ำสาธารณะมีอยู่ทั่วไป สะอาดดีเหมือนกันครับ ดูตึกนี่นะครับ มีตึกเล็กๆ แล้วก็มีตึกรูปร่างแปลกๆด้วยครับ นี่ต่างคนต่างสร้างกันนะครับ อีกอย่างหนึ่งที่นี่สังเกตดูนะครับ อากาศใสมากเลยครับ ไม่เหมือนบ้านเรา นี่คือถนนทาสุกิจาสุย่านะครับ คนชอบมาเดินกินกันแถวนี้ครับ อร่อย ซอยเดินกินใน บริเวณใกล้เคียงกันครับว่าหลังนี้สวยนะครับ ที่นี่ยังมีคนส่งไปรษณีย์กันเลยครับ โอ้แม่เจ้า ป้ายรถเมล์ และรถเมล์ของเขาครับแม่ เท่ดีไหมครับ นี่ผมยังไม่ได้ขึ้นเลยครับ อาคารหลังนี้คือคาบุกิครับ มีการโชว์การเต้นต่างๆตาม แบบ ญี่ปุ่นเดิมๆครับ อาคารนี้ก็แปลกดีนะครับ โดดเดี่ยวเดียวดายเจ้าเดียวเลยครับ นี่คือตำรวจนะครับ คนนี้จอดรถ แบบนี้ตำรวจเลยมาปรับครับ นี่หน้าตาของตำรวจนะครับ หน้าตาเป็นแบบนี้ เขามีตำรวจคอยเดินเฝ้าตามหน้าที่ครับ ของเราตำรวจตามสี่แยกไม่รู้ไปไหนหมด ขอทานที่นี่ก็มีครับ ขอทานที่นี่ก็มีครับ น่าสงสารเหมือนกัน ที่โรงแรมเพนนินซูล่านี่ น้ำตกสวยครับ โอ้แม่เจ้า ไม่ธรรมดา ตรงข้ามกับพระราชวังอิมพีเรียลนะครับ ก็เป็นสถานี รถไฟ กรุงโตเกียวครับ อยู่ข้างหลังผมไว้เนี่ยครับ โรงแรมนี้เริ่มต้นคืนละ 34,000 บาทครับ อยู่ตรงข้ามพระราชวังอิมพีเรียลเลยครับ
でございます。晴海ふ頭へは行きませんのでご注意ください。次は東京国際フォーラム前。
白いマットのジャングルに今日も嵐が。